ร่มธรรม ธรรมะที่จะทำให้คุณ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา
นอกจากปราบบ้านสะอาดแล้วยังจัดของเป็นระเบียบเรียบร้อยเรียงถ้วยชามเรียงของสวยงามมากเล็กกลางไปใหญ่เนี่ยเรียงเป็นระเบียบหมด โอ้เพราะเราก็อัศจรรย์นิสัยคุณยายท่านมาจากไหนอันนี้ นะที่บ้านสอนเราไม่ใช่ที่บ้านท่านทำเลอะเทอะ แต่คุณยายทนไม่ได้ น่าจะเกิดแล้วเพราะฉะนั้นเองนิสัยนี้ติดมาข้ามชาติ เห็นไหมเราไม่ได้มีชาติเดียวมีภพชาตินะ จริงๆเขาพรสวรรค์สวรรค์นี่จริงๆจริงๆมันแปลว่า สิ่งที่แสวงมาหลายชาติต่างหาก อะไรที่ทำซ้ำๆมันจะเก่ง ไม่ได้ชาติเดียวนะต้องซ้ำๆๆเนี่ย ยาวนานหลายภพหลายชาติอาจจะเป็นร้อยชาติพันชาติได้เก่ง เนี่ยมันมีบุพเพเก่านั่นแหละอะไรที่เราทำเนี่ยมันบางคนเด็กบางคนเนี่ยไม่เล่นเปียโนเก่งจังเลยสามขวบนั้นเล่นเก่งมากเลยสามขวบก็เล่นได้แล้ว เล่นยากๆก็เล่นได้ เรานี่เนี่ยแก่เฒ่าขนาดนี้ยังเล่นไม่เป็นเพลงเลยเยอะไหม แล้วเด็กมันเก่งกว่าเรายังไงมาฝึกตอนไหนเราก็ไม่ค่อยเข้าใจหรือไปแอบซ้อมในท้องแม่ ไม่ใช่นี่ฉลาดตั้งแต่ก่อนเกิดแล้ว เพราะว่าเนี่ยบุญเก่าเยอะอะไรที่ทำซ้ำๆเหมือนคุณเฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์จิตรกรเอกมือหนึ่งประเทศไทยเนี่ยโอ้วาดอะไรก็สวย วาดมังกรก็เป็นมังกรนะ ของเรานี่วาดมังกรเหมือนไส้เดือนเลย ดูยังไงก็เหมือนไส้เดือนนี่นะเอ๊ะเราก็วาดถ้ามันไม่เหมือนเลยก็เพิ่งซ้อมชาติเนี่ยสักร้อยชาติอาจจะเป็นมังกรได้ ยังไม่บ่อยเลยซ้ำไปเรื่อยๆอะไรที่เราคุ้นนี่นะพอมันจะง่ายขึ้น ไม่คุ้นต้องใช้เวลาฝึกหน่อย ทุกอย่างเนี่ยนิสัยคุ้นๆมันก็เป็นเลย ว่าอย่างคนคุ้นๆนะเหตุการณ์คุ้นๆนะเราจะนึกได้ เคยรู้สึกอย่างนี้ไหมเมื่อเราเคยเจอเหตุการณ์อย่างอย่างนี้มาก่อนในชีวิตเคยเป็นไหม เหมือนเคยมาเหมือนเคยเจอเจอจริงๆอ่ะ แต่มาซ้ำชาติ ซ้ำเหตุการณ์เก่าเราจำไม่ได้ชาตินี้ไม่ได้เจอจะเจอแล้ว เห็นไหมมันซ้ำที่มันจำได้ ทำเหตุการณ์เลย บางทีก็จะเป็นคนคุ้นๆเนี่ยจะมีสองแบบประเภทบุพเพสันนิวาสกับบุพเพอารวาสเคยได้ยินไหม สันนิวาสเนี่ยอ้าวพระเจ้าก็บอกเลยว่าบางทีเนี่ยเป็นสามีภรรยาในชาตินี้เพราะเคยเป็นกันมาก่อนไล่ฐานให้เจอกันอีกก็เป็นสามีกันทุกชาตินี่ไงว่าเจอก็รักแรกพบเลย ก็เจอกันเลยเนี่ยมีเหตุเก่าแล้วก็ปิ๊งเลยเนี่ยอ้าวมีเหตุเก่าหรือบางคนไม่ถึงกับแต่งงานแต่ว่าเคยเอ็นดูเราเกื้อกูลเรามาชาตินี้เราเอ็นดูนะเอ๊ะอยากช่วยเหลือทำไมรู้สึกว่าถูกใจถูกชะตาเนี่ย ไอ้ที่ถูกชะตาเพราะช่วยกันมาก่อน อีกคนหนึ่งเนี่ยไม่ถูกชะตาเลยเจอทีไรหมั่นไส้มันทุกทีเลย อ้าวถ้าเราไม่มีภพชาติทำไมต้องมีปฏิกิริยา ร่วมกันขนาดนี้ จริงๆต้องเฉยๆนะถ้าเรามีชาติเดียวต่างคนต้องต่างเฉยๆถูกไหมก็เพิ่งเจอกันเนี่ยเฉยๆทำไมไอ้คนนี้เราบั่นไส้มันไอ้คนนี้ต้องลุยมันให้ได้ไอ้คนนี้ชอบอะเอ้าทำไมล่ะว่าคือว่าเหตุเก่าถ้าช่วยกันมานี่นะอย่างบุพเพสันนิวาสอย่างนี้ไง แต่ก็ระวังนะบางคนนี้ฐานให้เจอกันทุกชาตินี่ระวังนะเสี่ยงนะ นะมันก็ขอเป็นภรรยาทุกชาติเนี่ยมีตัวอย่างไง เห็นไหม แต่พุทธการเนี่ยโอ้ฝ่ายหญิงเนี่ยโอ้บุญเยอะได้เป็นมเหสีพระราชาเถอะนะ นั่นแหละไปรักบุญมากด้วย แต่มีวันหนึ่งไป คงไปเจออดีตสามีอธิษฐานกันมา พอดี ฝ่ายชายเนี่ยฝ่ายหญิงเป็นมเหสีแต่ฝ่ายชายเป็นสุนัขตัวผู้ อ่ะจากคนเป็นสุนัขได้นะมันเป็นว่ายตายเกิด ทีนี้วันหนึ่งมาเจอกันก็เลย ผมแพ้แรงอธิษฐานเลยไปแอบสมสู่ในห้องน้ำนั่นแหละกษัตริย์ผ่านมาก็ตกใจทำไมมเหสีทำกรรมอย่างนี้ เลยต่อว่า มเหสีไม่มีปฏิภาณก็เลยบอกว่าห้องนี้กระจกมันเพี้ยน อาถรรพ์ใครเข้าไปมักจะเห็นแปลกๆไม่เชื่อพระองค์ก็ไปสิเข้าไปก็โดนต่อว่ามา หาว่าเสพกับแพะตัวเมียอย่างนี้ กษัตริย์ก็เลยเออคงใช่มั้งก็ไม่ถือสา แต่ด้วยกรรมแค่นี้มเหสีตอนตายเลยไปนรกนะเป็นเป็นมเหสีรักบุญมากเลย แต่ว่าตอนตายเสียใจไปไปโกหกสามี เกิดมาเป็นคนไม่เคยโกหกใครเลยเสียใจ ก็เลยลงนรกเจ็ดวันแล้วก็กลับไปสวรรค์ชั้นดุสิต เนี่ยบุญเยอะแต่ตอนตายคิดไม่เป็นนิดนึง อันใครก็ตามนะหรือบางคนนะลูกฝ่ายหญิงเกิดมาเป็นนู่นธิดาไฮโซ อยู่ปราสาท ชั้นเจ็ด อยู่ดีๆก็เป็นโจรนี่นะจะถูกประหารชีวิตเนี่ยบอกให้พ่อแม่ไปไถ่ตัวมาหน่อย พ่อแม่ว่าถ่ายทำอะไร มาทำสามี คือรักมากโอ้คิดดู พ่อแม่ก็อายนะโหตระกูลเรามันสูงขนาดนี้ลูกนะไม่ไอ้ที่มันเสมอกันไม่เอา ถ้าไม่ตามใจลูกจะตายวันนี้ พ่อแม่ก็รักลูกก็อายก็อายก็ต้องไปไถ่โจรมาให้เป็นลูกเป็นเป็นเป็นสามีลูกอย่างนี้คิดดู นี่ระวังนะเพราะใครฐานให้เจอกันทุกชาติเนี่ยคิดให้ดีนะอันนี้เสี่ยงนะ นะ นะพิจารณาใหม่จะยกเลิกก็ได้นะ อ่ามันควรจะต่างคนต่างไปตามบุญถูกไหม ถ้าเราบุญเยอะเราควรขอให้เราเจอของดีทุกชาติเหมาะกับกำลังบุญเรา ใช่ไหมล่ะอย่าไปผูกไว้นะเผื่อเราบุญเยอะมันบุญน้อยยุ่งนะ โอ้ยุ่งเลยเนี่ยมันเผาผลาญเราบางคนเห็นไหมเดี๋ยวสามีขี้เมาซ้อมทุกวันเลยเนี่ย อะไรฐานเสร็จถ้าเกิดเองบุญเสมอกันยกเว้นถ้ารักกันจริงชอบกันจริงนะเลือกแล้วไม่เปลี่ยนแปลงอ้าวก็มีวิธีการทำยังไงก็ต้องทำบุญเท่ากัน ฉันมาพนวัตเธอต้องมาด้วยฉันรับโมดุลเธอต้องรับด้วยอ่ะ ทำไมฉันกลัวเธอเป็นแพะ ฉันอยากเจอเธอที่เป็นคนไม่ใช่แพะ เนี่ยถ้าเธอไม่เห็นด้วยก็ต่างคนต่างยกเลิกอ่า ความผูกพันตั้งแต่ชาตินี้ เรื่องอะไรไปเสี่ยงผูกพันเอาไว้นี่มันเสี่ยงเนอะ จริงๆอ่ะต่างคนต่างไปในตามบุญเนี่ยดี มีบุญก็เจอของดีไปเรื่อยๆบุญมากก็เยอะไปเรื่อยๆอย่างงี้ไง ถ้าถ้าไปอธิษฐานมันจะเจอจริงๆนะมันจะผูกเอาไว้ ก็คิดเอาเองแล้วกันนะเรื่องนี้พระไม่เกี่ยวได้แต่ยุยง นะ ยุยง นั่นแหละ อีกเรื่องหนึ่งก็บุพเพอารวาสเห็นไหมบางคนเจอทำไมหมั่นไส้มันเลยหมั่นไส้หมั่นไส้หมั่นไส้ จงรังจงเกลียดเลยเพิ่งเจอกันเดี๋ยวนี้นะก็เพิ่งเจอกันเนี่ย ทำไมเกลียดจังเลยคนนี้อ้าว ครูอาฆาตกลับมาก่อน เหมือนมีเนี่ย ลูกผู้นำมูลเขาส่งเคสมาเนี่ยเคสเขานักศึกษา คือเขาสงสัยการตายของพ่อแม่เขา ที่สงสัยเพราะทำไมพ่อต้องโหดร้ายกับแม่ด้วย แม่เป็นคนดีอะดีเมตตาแต่ทำไมพ่อต้องโหดร้ายมากๆกับแม่ เมาเป็นซ้อมเมาเป็นซ้อมโหดมาก ผิดมนุษย์มนา ลูกก็ไม่เข้าใจ แค้นแต่แม่นะไม่แค้นลูกนะ ไม่เคยซ้อมลูกซ้อมแต่เมียอย่างเดียว ทีนี้ไม่เข้าใจ ตอนหลังพ่อกับแม่ก็ตายไปแล้วแหละ ก็โชคดีมันมีฝันในฝันสิ่งที่ค้างคาใจวันนั้นก็เลยอธิษฐานส่งเคสนี่เคสก็บังเอิญโดนใจหลวงพ่อหยิบขึ้นมาได้อ้าว ก็ได้คำตอบว่าพ่อนี่แหละ คืออดีตโคที่แม่เชือดทำกับแกล้ม ไอชาตินั้นมันก่อนตายมันแค้นคนเชือด มาเจอคนเชือดมันขอได้ลุยคนเชือดคนนี้ได้เถอะ นี่ชีวิตเรามันไม่ได้ตายแล้วสูญมันเวียนว่ายตายเกิดตลอดเวลาเนี่ยสามสิบเอ็ดภูมิ เหมือนตอนเนี้ยเราเป็นคนอยู่วันตายนี่นะ จะไปภูมิไหนก็ใจเราใสไหมใจใสก็ไปดี ใจหมองก็ไปไม่ดีเนี่ยถ้าใจใสก็ไปภูมิที่สูงกว่ามนุษย์เช่น เทวดาเนี่ย มีหกชั้นหกภูมิมีตัวมีที่อยู่อยู่ที่สวรรค์หกชั้น ถ้าใสมากก็ขึ้นสูงมีแรงดันขึ้นสูง เหนือเทวดาหกชั้นก็เป็นที่พรหมเขาอยู่กันแล้วพรหมโลกพระพรหมก็อยู่กันอยู่ไหนพรหมโลก พรหมก็มีตัว แล้วพรหมที่แท้จริงนี่นะพระพรหมก็มีหน้าเดียวนะไม่ได้สี่หน้านะ ไม่ได้สี่หน้าแต่ที่เราไหว้ตามสี่แยกอะนะ นะถ้าเกิดพรหมมีสี่หน้าจริงเชื่อไหมว่าพรหมเนี่ยมีปัญหาในการนอนทุกคืนเลย คือไม่รู้จะเอาหน้าไหนลง เถียงกันตลอดเลยนะ ต่างคนต่างไม่ยอมสุดท้ายเนี่ยพรหมโทรมเลย เพราะไม่ไม่ได้นอนอ่ะจริงๆมีหน้าเดียว อ่าอยากรู้กายพรหมยังไงไม่ดูข้างในสิ อันนี้สีหน้าเพราะคุณธรรมสมบูรณ์เนี่ยเจริญพรหมวิหารสี่สมบูรณ์จนเกิดฌานสมาบัติไงเจริญเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาจนเกิดฌานสมาบัติพอไปอยู่พรหมโลกนู้น แม่ทำสี่ข้อมีสี่หน้าบางคนฟิตเนี่ยอ่านสามสิบแปดมงคลชอบมากเลยสามสิบแปดข้ออย่างนี้ตายแล้วก็จะเป็นเทวดาสามสิบแปดหน้า อ่าถ้าเกิดสี่ข้อได้สี่หน้าเราสามสิบแปดก็ได้สามสิบแปดหน้าสิ เป็นมนุษย์ประหลาดมาเลยไม่เกี่ยว มันคุณธรรมนะฮะไอ้นั่นมาจากอินเดียของจริงอ่ะหน้าเดียวอยู่พรหมโลก เนื้อพรหมก็มีพวกอรูปพรหมอยู่สวยกว่าพรหมนะไม่ใช่ไม่มีตัวแต่ละเอียดกว่าสวยกว่า นั่นแหละสวยกว่า แล้วอรูปพรหม อรูปพรหมก็สี่ชั้นพรหมนี่สิบหกชั้นเทวดาหกชั้นมนุษย์หนึ่งรวมแล้วยี่สิบเจ็ดนั่นก็ฝ่ายดี ฝ่ายชั่วก็อีกสี่ภูมิมีสัตว์เดรัจฉานเนี่ยหมูมากาไก่นี่ไง เปรตเนี่ยบางคนอันนี้มันกายละเอียดมองไม่เห็นยกเว้นบางทีหมู่ญาติเห็นนะเพราะว่ามีญาติเป็นเปรตไง บางทีนี่มาปรากฏตัวให้เห็นเพราะว่าพอขอความช่วยเหลือตัวเองอดอยากมากไงอดอยาก ก็เลยให้ญาติเห็นจะได้ช่วยส่งบุญไปให้ บางทีก็ปากเท่ารูเข็มเนี่ยโอ้โห ลำบากมาก ไปขโมยของวัดมาเงี้ยเราอดอยาก ทรมานมากก็เลยต้องให้เห็น อย่างนี้ไง อสุรกายก็อีกภพหนึ่งมันน่ากลัวไงอสุราแปลว่าเนี่ยไม่กล้าเจอใครน่าเกลียดน่ากลัวอัปลักษณ์มากมันสัตว์ประหลาด ตัวเองยังไม่กล้าเจอตัวเองไงมันน่าเกลียดมากขนาดนั้นภพเนี่ยอสุรกาย อันใครที่กินสุราก็จะมีความกล้าเหมือนกันกล้าบ้าบิ่นทำความชั่วนี่พวกสุรานี่ไง กินแล้วบ้าบิ่นนะ มีใครไม่เคยกินแล้วกินสุราแล้วกินบ้าบิ่นทำความดีไม่ไม่เคยเจอไหม ว่าพอกินเหล้าเสร็จนั่งโต้รุ่งทำสมาธิเคยเจอไหม มันมีแต่ว่าทำความชั่วโต้รุ่งอ่ะ นั่นมันอ่ะคนเรานี่นะพอเมามันไปทำไม่ดีทั้งนั้นนะไม่มีหรอก นั่นแหละสุดท้ายไปก็ตายแล้วตกนรกนะระวังนะต้องฝ่ายชายต้องเตือนเพราะว่าเนี่ย ระวังนะข้างล่างนี่นะหนักนะ นั่นแหละแต่ก็มีข้อดีถ้าเกิดเราชอบกินเนี่ยก็เวลาตายแล้วไม่ต้องเสียค่าเงินซื้อเหล้าแล้วซื้อทีเดียวเฉพาะตอนเป็นมนุษย์ ลงข้างล่างไม่ต้องซื้อนะเขาให้กินฟรี นอกจากให้กินแล้วให้ดื่มให้อาบแช่เลย นะให้สะใจเลยแล้วก็มีพนักงานเสริมหน้าตาสยองทีเดียวเนี่ยนะ เต็มใจดูแลตลอดเลยว่างเป็นกรอกว่าเป็นกรอกไปเรื่อยๆนะ แล้วเหล้านี่รสสะใจแรงกว่าโลกมนุษย์เยอะ บางคนเหล้าขาวชอบเหล้าขาวสี่สิบดีกรีข้างล่างมันล้านดีกรีนะกินแล้วละลายกระดูกได้นี่นะ นะถ้าชอบกินนะก็มีข้อดีกินฟรีตลอดอยู่ข้างล่างนี่นะเราจะเสียเงินซื้อเฉพาะโลกมนุษย์ ข้างล่างไม่ต้องใช้ตังค์นะ นะโอ้โห ทรมานมาก ตายแล้วเกิดตายแล้วเกิดไปล้านล้านครั้งอ่ะแล้วพ้นมาก็จะได้สิทธิพิเศษ จะมนุษย์ที่ไม่เหมือนคนอื่นเขาคือจะเป็นพันติงตอง ไอ้พวกติงตองปัญญาอ่อนบ้าไปเนี่ยพวกขี้เมาเก่า ไปดูก่อนนะติงตองเป็นไงนั่งนั่งน้ำน้ำลายมันยืดดูดีนี่นะ เราก็กินต่อ อย่างเงี้ยพวกติงตองนี่ขี้เมาเก่านั่นแหละ ถ้ากรรมน้อยหน่อยก็พวกปัญญาอ่อนปากภาษาช้าอย่างเงี้ยพวกบ้าใบ้นี่ก็ขี้เมา ก็ดูสิตอนมนุษย์พอเมาแล้วก็บ้าเลยอยู่ดีแก้ผ้าทงทงได้โอ้โหตอนไม่เมาเป็นคนเรียบร้อยแต่พอเมาถ้าแก้ผ้าได้เดินทงทงไม่อายใคร นอนข้างถนนยังได้เลยนี่บ้านมีบ้านไม่นอนไปนอนข้างสุนัข บางทีเผลอๆไปแย่งข้าวสุนัขกินอีกต่างหาก เอาแล้วตอนเมามันทำได้คิดดูเนี่ยก็คือบ้าจริงคิดดูโถข้าวของสุนัขนี่กินได้ยังไง ก็ตอนเมามันกินได้คือบ้าจริงเพราะต่อไปคือบ้าจริงๆเลย พอตอนเมาก็พูดแบบแบบพูดไม่ค่อยรู้เรื่องต่อไปใบ้เลย ตอนเมาแค่ซ้อมต่อไปของจริง เพราะฉะนั้นเองนี่นะคนที่ไปดูพวกบ้าใบ้ปัญญาอ่อนติงตองนี่คือขี้เมาเก่า ไปดูก่อนชอบใจไหม อย่างเงี้ยเออถ้าเออดูน่ารักดี ก็ไม่ต้องเลิก นะเดี๋ยวจะไม่ได้เป็น อย่างเงี้ยนะกินต่อไปเถอะอย่างงี้ไงแต่ถ้าเออเนี่ยดูแล้วไม่ค่อยเข้าท่าเราก็ควรจะเลิกอย่างนี้ไง เพราะฉะนั้นมันก็เนี่ยเวียนว่ายตายเกิดเป็นอย่างนี้แหละนรกก็น่ากลัวนะ นั่นแหละ มันมี มีจริงอย่างนี้พิสูจน์ได้ได้มีตาธรรมะบางคนบอกโอ้ เรื่องนี้ไม่จริงหรอกต้องพิสูจน์ให้เห็นเห็นได้ ก็ต้องมีเครื่องมือดูสิ อย่าไปตั้งคติว่าเห็นแล้วจะเชื่อนะในโลกนี้สิ่งที่ไม่เห็นแล้วก็มีเยอะนะบางคนชอบอ้างเห็นแล้วจะเชื่อ ถ้ามีความคิดอย่างนี้อาจจะถามคำถามนะ ในห้องนี้มีใครเคยเห็นปู่ของปู่บ้างไหม ก็แปลว่าพ่อของพ่อของพ่อของพ่อสี่ชั่วคนน่ะ ท่านเห็นไหม เคยเห็นไหม เชื่อว่ามีไหม อ่ะทำไมเชื่อไม่เห็นนี่ ก็นายบอกเห็นแล้วจะเชื่อไง เรามีพ่อออกมาจากต้นไม้ไว้ได้เหรอ อย่างนี้ไงหรือเชื้อโรคในอากาศนี่มีไหมในนี้ เคยเห็นไหม อ่ะทำไมเชื่อล่ะ ก็สมัยนี้เขาชอบอ้างเห็นแล้วเชื่อนี่ไม่เห็นไหมจริงๆไอ้เชื้อโรคนี่ที่เรามั่นใจเพราะว่าเดี๋ยวนี้วิทยาศาสตร์เจริญ นะมีกล้องจุลทรรศน์ขนาดใหญ่มากล้านเท่าเลยเห็นตัวเชื้อโรคได้เราจึงมีความมั่นใจ ถ้าเราไปเกิดพศ นู่นสมัยพ่อขุนรามนี่นะ ใครบอกว่าเชื้อโรคมีในอากาศก็หาบ้านะ ไปดูจารึกของพ่อขุนรามมีไหมจารึกเอาไว้ว่าเชื้อโรคมีในอากาศเคยจารึกไว้ไหม ไม่มีอ่ะก็หาบ้าแล้วการผ่าตัดสมัยก่อนที่ตายเยอะเนี่ยทหารอังกฤษไปรบสงครามรุ่นเก่าๆเนี่ยตายหมดเลยเพราะไม่รู้ว่ามันติดเชื้อ กระทั่งฟลอเรนซ์ไนติงเกลเนี่ยบอกต้องฆ่าเชื้อก่อนเขาเคยเจอตอนหลังเนี่ยอ๋อมันมีเชื้อโรคนะต้องเอาความร้อนต้องฆ่าอุปกรณ์ทุกอย่างก่อนให้สะอาดเช็ดแอลกอฮอล์ก่อนนี่ไง มนุษย์ไม่รู้นี่มันตายหมดยิ่งผ่ายิ่งตาย ฉันนี่มันเครื่องมือดู ยังไงตานี่ก็มองไม่เห็น เหมือนเครื่องดูภพภูมินี่ก็มีแถวนี้ก็มีเทวดาเต็มเลยเนี่ยแถวนี้ก็มีที่ของหลวงพ่อเทวดาเยอะมากภูมิเทวดาก็มีลูกข่ายเทวดาตามต้นไม้ก็เยอะ ก็เห็นเราแต่ไม่เห็นเขา อย่างนี้ไง นั่นแหละแต่ถ้าเกิดตาละเอียดก็จะเห็นเขายกเว้นเนี่ยงั้นสิ่งนี้พิสูจน์ได้ภพภูมิเนี่ย ต้องมีตาวิเศษ เอ่อก็คือต้องนั่งสมาธิถึงกายธรรมมันจะมีตาธรรมะวิเศษ ขยายของละเอียดได้ เนี่ยตานี่มองไม่เห็นหรอกไม่ใช่ไม่มีมีพิสูจน์ได้สองทางคือต้องมีตาวิเศษสองให้ลองตายดู แต่มันไปแล้วไม่ได้กลับมา มันไปตามภูมิที่ทำกรรมเอาไว้ อันนั้นนะมีนะไม่ใช่ไม่มีนะ นั่นแหละ ใจไปดูได้ใจต้องจิตให้ใจมันมีแสงก่อน นั่นแหละเมื่อที่เราเห็นแสงเนี่ยมันคืนเราปิดไฟมืดๆสิในห้องเนี่ยมืดเลย กอดอกไม้มองไม่เห็นเพราะไม่มีแสงพอเราจุดเทียนสักเล่มหนึ่งก็เห็นเฉพาะกอดอกไม้ เราเปิดไฟทั้งห้องเลยเนี่ยนะ โอ้เห็นหมดเลยพอตอนเช้าเนี่ย หน้าไหนที่ฝนไม่มีนี่นะเราไปยืนหน้าผาเนี่ยโอ้โหเขาลูกนู้นหาจากนี้สักร้อยกิโลยังเห็นเลยเราเห็นถนน เพราะว่าอะไรแสงมันไปถึง เหมือนถ้าเกิดใจเรามีแสงเนี่ยฝึกให้ใจสว่างคนที่ไปดูนรกสวรรค์ได้นี่นะ ใจเขาต้องสว่างยิ่งกว่าพระอาทิตย์เที่ยงวัน ไม่ใช่ดวงเดียวเต็มท้องฟ้าเลย เพราะในโลกมันมืดยิ่งกว่าความมืดใดๆถ้าเราสว่างปานนั้นจะไปเห็น ไอ้ที่ไม่เห็นเพราะมันมืด งั้นหลับตาเดี๋ยวก็ดูก็รู้เป็นไงมืดแล้วจะไปดูอะไร ไม่มีอะไรให้ดูเพราะมันมืดอ่ะก็ใจมันมืดอ่ะเพราะฉะนั้นเองในสิ่งนี้มีนะ เนี่ยวิเศษนี่นะต้องฝึกเอาไว้ให้ดีก็แล้วกันเพราะฉะนั้นสิ่งนี้มีพิสูจน์ได้